One more, yeah.
Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. I already bagged most of the chicks that you out here trying to.
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมภูในช่องของ phuplays นะผมก็วันนี้อยู่ผมภูในช่องของ phuplays ผมก็วันนี้นะผมเราอยู่เกม Minecraft 1.16.5 ใหม่ล่าสุดนะผมพร้อมลง Optifine แล้วก็ Shader Pack แล้วก็ mod พิเศษที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะผมไม่ใช่ค่อนข้างรีวิววันนี้ผมจะมาทำให้ดูนะผมว่า mod นี้มันสร้างสรรค์ขนาดไหนนะผมท่านผู้ชม ภาพที่สวยๆนี้นะผมท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้คือผมใช้เป็น Shader Pack BSL เหมือนเดิมนะผมท่านผู้ชม ก็คือเวอร์ชันนี้ค่อนข้างจะกระตุกนิดนึงนะผมท่านผู้ชมผมก็ยังไม่ได้คอมใหม่เช่นเดิมนะผมท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่ในคอมเก่าๆของผมแหละธรรมดาธรรมดานะผมโอเคนะผมเดี๋ยวผมจะมา บอกนะผมว่า mod นี้ที่ผมลงเนี่ยมันอะไรยังไงนะผมก็ mod ที่ผมลงท่านผู้ชมดูนะ เดี๋ยวให้ดู ปัก นี่เห็นไหมท่านผู้ชมกระตุกไปวูบนึง ปัก กระตุกอีกวูบนึงแต่กระตุกให้ดูประมาณนี้ กระตุกอีกทีเป็นไง เห็นไหมท่านผู้ชมมันจะเป็นประมาณนี้เหมือนท่านผู้ชมเห็นไหม มันเป็น mod ฟิสิกส์นะผมท่านผู้ชมฟิสิกส์แบบเต็มรูปแบบนะผมท่านผู้ชมมันค่อนข้างจะแบบสมจริงนะ ปล่อยมันล่วงไปนะผมเดี๋ยวผมจะลองตีไก่ให้ท่านผู้ชมดูนี่ฟาดไก่นี่ เห็นไหมท่านผู้ชมคือแบบผมลงแค่ mod 2 mod จริงๆนะผมท่านผู้ชมไม่ได้ลง mod อะไรเพิ่มเลยเห็นไหม เฮ้ยดูท่านผู้ชมดูหน้าไก่ <laughs> ประมาณนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปฟาดหมูท่านผู้ชมดูอุ้ย ไอหมูเห็นไหมท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะเห็นรอบๆนะผมว่า มันเห็นแค่นี้นะผมเพราะว่าผมปรับนะผมถ้าผมปรับมากกว่านี้คอมมันจะกระตุกนะผมท่านผู้ชมผมบอกท่านผู้ชมแล้วนะผมว่าคอมผมมันไม่แรงนะผมมันไม่ได้โหดด้วย นี่เห็นไหม เน้นเล่นให้สนุกนะผมนี่เลยนะผมโอ้โหแตกนะผมแตกเป็นเสียงนะผม เอ๊ะประมาณนี้เห็นไหม เดี๋ยวเราลองไปเรื่อยๆก่อนนะ หาแหล่งซะหน่อยเมื่อกี้เรามีต้นตอนนี้เรามีต้นไม้หนึ่งต้นใช่ไหมคือได้ซากมาอารยธรรม ผมเชื่อว่าทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับเราทิศเหนือทางไหนเอ่ย เซาทิศใต้อีทิศตะวันออกนอร์ททิศเหนือทิศนี้นะผมอ๋อจ้าจ้าจ้าโชคดีนะครับว้าวเจอหมู่บ้านด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ท่านผู้ชมดู เบรกครับผมเพิ่มโต๊ะครับต้องมาแล้วครับผมจังหวะนี้ปึ๊บ นี่ท่านผู้ชมคิดถึงผมไหมท่านผู้ชมหลังจากไม่ได้เจอกันตั้งหนึ่งอาทิตย์แน่ท่านผู้ชม ผมทำอย่างนี้ x ต้องการ x แล้วก็ต้องการอันนี้ด้วย นี่ไง นี่ฝีมือผมพัฒนาขึ้นนิดนึง <laughs> โอเค x นะผมขวาน รีบตัดรีบไปนะผมท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุกกระตุกเห็นไหมท่านผู้ชมมันกระตุกไปช่วงๆอย่างนี้นะท่านผู้ชม นี่ เห็นไหมท่านผู้ชม นี่แตกเป็นเสียงนะผมท่านผู้ชมผมเพิ่งรู้ว่า mod ไอตัวเนี้ยไม่ใช่ mod ตัวนี้เขาเรียกว่าไงMinecraft เวอร์ชันนี้นะผมมันต่อยปลาหมึกนะผม แล้วปลาหมึกมันจะพุ่งหนีเราแบบปูดปูดปูดเลยนะผม นี่โคตรนี่หนีเราซีหนีไปเลยหนีฉันไปซีนี่หนีเข้าไปนี่นะ คือแบบมันดีมากนะผมท่านผู้ชม แต่บอกเลยว่าก็ต้องค่อนข้างจะแบบคอมก็ต้องดีสักพักประมาณนึงนะผมไม่งั้นแบบกระตุกเลยนะผมขนาดผมปรับ ไอ้ตรงไม่ใช่ นี่นะผม render distance นะผม5 chunk เองนะผมแบบกระตุกนะผม <laughs> ยังกระตุกนะผมท่านผู้ชมคิดเอานะไหนดูซิหมู่บ้านมีอะไรให้บ้างนะผมเฮ้ยมีอันนี้ติดไม้ติดมือ เฮ้ยมีอะไรให้ขโมยมั่งเอ่ยอุ้ยแต่มันเปลี่ยนไปเยอะนะผมท่านผู้ชม อุ้ยมีโอ้ อันนี้ผมพอจำได้อยู่ 1.16 นิดๆมันมีให้อยู่ แต่รู้สึกว่าหมู่บ้านนี้มันจะอลังการขึ้นนะผมท่านผู้ชม อันนี้นะผมอันนี้ก็แหกเหมือนกันนะผมแหกเหมือนกันก็เอาเรื่องอยู่ นี่ประมาณนี้ ขอปล้นหน่อยครับ อุ้ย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  โอ้โหบ้านแหว่งครับผมท่านผู้ชม โอ้โหถล่มแบบมันต่อยังไงนะบ้านหลังนี้ เอ๊ะไม่แน่ใจต่ออย่างนี้หรือเปล่านะ เราขอโทษนะเพื่อนเราไม่ได้ตั้งใจจะทำบ้านนายให้เป็นอย่างนี้นะ พอดีว่ามันอุบัติเหตุนิดหน่อยนะเพื่อนนะ ปึ๊บปึ๊บประตูแหว่งกันเลยทีเดียวนะผมท่านผู้ชม โอ้โหผมนี่ ประกอบคืนเลยอีกตั้ง2บล็อกผมจะเอาไปไว้ตรงไหนเนี่ย อีก2บล็อกนี้ผมจะเสียบไว้ตรง นี่1อันนะผมแล้วก็นี่อีกอันแล้วกัน อาจจะถูกนะผมหรือไม่ถูกไม่รู้นะผมเอาไว้ก่อน แต่ค่อนข้างอาจจะอันตรายนะมอดนี้ เวลาลงถ้ำนะผมท่านผู้ชมมันก็จะแบบอันนี้หน่อย เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องหลับแล้วนะผมท่านผู้ชม อุ้ยเจ๋งว่ะอุ้ยจะปั๊บปั๊บปั๊บอ้าวไม่ใช่บ้านหลับแล้วอุ้ยขอ ให้หมดขอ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 แล้วครับผมทางเข้าอยู่ไหนเอ่ยตื่นไอ้น้องพี่ขอนอนพี่นอนเองน้องไม่ต้องนอน ถ้าไอ้วิลเลเจอร์มันปลุกเราได้นี่โคตรสุดยอดนะผมท่านผู้ชมไม่ได้นอนกันพอดี เฮ้ย iron golem นี่นะ นี่แน่นี่ท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมท่านผู้ชมโอ้โหกลายไปซักอะไรจะทำเลยนะผมโอ้โหประมาณนี้ อะไรเงี้ยนะผมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมอุ้ยมีแมวด้วยท่านผู้ชมโอซิลอตนี่นะ โอซิลอตโอซิลอตโอซิลอต แรงเอาเรื่อง ดาบค่อยอยู่ใส เห็นไหมท่านผู้ชมเขาสร้างอารยธรรมกระดูกไปเลยนะผมมันสามารถปรับได้ด้วยนะผมท่านผู้ชมตรงนี้ Physics Option ตรงนี้นะผมท่านผู้ชมนี่สมมติถ้าลงเสร็จแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมกด ESC นะผม Option แล้วก็ Physics Option ตรงนี้มันจะมีให้เราปรับนะผมท่านผู้ชม ปกอันนี้คือแบบตั้งค่าดั้งเดิมเลยนะผมไม่ได้ปรับอะไรเพราะว่าผมชอบแบบที่มันเป็นอยู่แล้วนะผมท่านผู้ชม เอ้ยเดี๋ยวผมไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ขอจิกหน่อยนะครับ ขอบคุณที่ให้จิกนะครับ มีอะไรมั่งเอ่ยขอปล้นเนอะ ผมชอบขนนกมันเปลี่ยนไปด้วยนะขนสัตว์ดีไม่ใช่ขนนก feather ขนนกขนสัตว์ แล้วก็มีกระดูก มีอาหารอุ้ยขนมปังฟรีตั้งเยอะแยะ เอาเปล่าเอาเปล่า <laughs> เอาเปล่าเอาเปล่า เดี๋ยวก็โดนตบเขาให้ เฮ้ยน้องเหมียว เมียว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 เข็มตรงนี้เคี้ยวนุ่มนุ่ม ฮะแค่ต่อยหญ้าเนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะผมท่านผู้ชม อ่ะเราเหลือนี่แล้วก็นี่ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้เออถูกแล้วถูกแล้วนี่หนึ่งอันแล้วก็ อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้นะผม อ่ะหุ้ยเรามีช็อช เรามีช็อชนะผม เฮ้ยมันอัปเดตแล้วนะผมนี่สามารถเปล่งแสงได้ด้วยทอชเรานะผมโคตรเจ๋งเดี๋ยวผมจะลองขุดให้ท่านผู้ชมดูนะ เห็นไหมท่านผู้ชม มันแหว่งมาเป็นอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชม เห็นไหมมันแหว่งแบบแหว่งเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะขุดตรงนี้ อุ้ยกระตุกกระตุกกระตุก เห็นไหมท่านผู้ชม มันจะค่อยๆร่วงอย่างนั้นนะเห็นไหม อะไรเงี้ยท่านผู้ชมโอ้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  นี่ไง ไม่ต้องกลัวนะผมมันทับหัวเราไม่ตายแน่นอนนะผมสบายใจได้ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่เอา อ๋อโอเค ถ้าไปเจอในเหมืองโอ้โหอลังการกว่านี้นะผมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลองขุดหินก้อนนี้ มาเป็นแพ็ค มาเป็นแพ็คครับผมมาเป็นแพ็ค บ้านต้องถ้ำถึงกับแหว่งไปเลยนะผมท่านผู้ชม โอ้โห อะไรอะ ที่ผมว่าที่มันกระตุกอาจจะเป็นเพราะว่า ของผมมันกากกันแหละ <laughs> ของผมมันกากแล้วท่านผู้ชม เออ กระตุก บอกก่อนนะผมว่า mod นี้สามารถใช้ได้กับเวอร์ชัน 1.16.5 เท่านั้นนะผมท่านผู้ชม อ๋อเพิ่งสังเกตว่ามันประมาณ3บล็อกใช่ไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลองขุด ตรงนี้เพื่อความแน่ใจ3บล็อกใช่หรือเปล่า3บล็อกนะผมแต่บล็อกที่ใกล้เคียงมันจะไปด้วยนะผม อ๋อประมาณนี้ใช่ไหมโอ้แต่ล้มเกือบอุ้ย เฮ้ยผมขอลองนี่หน่อยนะ มีอะไรอยากลองที่อื่นอะที่แบบเป็นหน้าผามีไหม ลองตรงนี้ดิ อุ้ย นี่ไง ทางเข้าแหกหมดโอ้โหเอากระตุกเอาเรื่องนะผมท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่คือในน้ำนะผมท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองขุด อ๋อ ขุดในน้ำไว้ประมาณนี้นะผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวจมน้ำเดี๋ยวจมน้ำ อุ้ยอุ้ย ไม่เป็นไรใช่ไหม อุ้ยอุ้ย ลงมาเป็นแผงนะผมท่านผู้ชม หายแหว่งเป็นแผง ล้มใส่หน้า เห็นไหมท่านผู้ชม ประมาณนี้เลย อ๋อ3บล็อกใช่ไหม เห็นไหมมันค่อยๆแหว่งอย่างเงี้ยท่านผู้ชมสำหรับคนที่สนใจก็สามารถโหลดใต้คลิปได้เลยนะผมทิ้งไว้ให้แล้วนะผม นี่ใช้ได้กับเวอร์ชัน 1.16.5 นะผมท่านผู้ชม แหว่งครับผมหินแหว่งโอ้โหสำหรับคนที่ชอบแบบ ความเร็วนะผม แล้วเหลือไว้ทำไมนี้ ปะโถเอ้ย เป็นไง โอ้โห มันแค่3บล็อกเองอ่ะเสียดายจัง หอยแหก ละลายซับ เป็นกอง คอมไม่ไหวก็เอาเรื่องอยู่นะผมท่านผู้ชมต้องคอมก็ระดับหนึ่งเลยแหละ โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้โห เดี๋ยวหา monster ตีสักนิดนึง monster ไหมฉันฟันซา นี่ แตกตัวแตกนะผม ตัวแตก เสีย skeleton อุ้ยอุ้ยจับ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  โอเคไฟ อุ้ยอุ้ยเลือดผมไม่ไหวเดี๋ยวรอมันฮิวแป๊บ มาสิครับเสียงมันมาแล้ว เปิดก็โอ้ยจับ เอ้ย ม็อบเปิดก่อนได้เปิดก่อนได้เปรียบนี่ แหกนะผมท่านผู้ชม ด้านล่างมีอะไรเอ่ย ไม่ตื้อเบยนะ ไม่เห็นอะไรเลยไม่เอาไม่เสียงเฮ้ยดีดีดีเดี๋ยวผมรู้แล้วผมจะเปิดแมป นี่เปิดแมปนะผม อุ้ย โจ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 เฮ้ยโจเฮ้ยฟันขอฟัน ตัวแตกก็อู้ท่านผู้ชมโอ้โอ้ จี จีแล้วนะผมนะผู้ชม โอ้นี่มันสวรรค์ชั้นไหนกันเนี่ย โอ้ โอ้ประมาณนี้นะผมนะผู้ชมอันนี้นะผมก็เป็น mod ฟิสิกส์นะผมแบบแปลกใหม่นะผมสำหรับเวอร์ชัน 1.16.5 นะผมใครที่ชอบก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้เลยนะผมทิ้งไว้ใต้คลิปให้แล้วนะผมท่านผู้ชมโอเคใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเช่นเดิมนะผมโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรียบร้อยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมในคลาสหน้านะผมโอเคไปแล้วผมขอบคุณครับสปาเป้าโกเลม อู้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 ยท่านผู้ชมเห็นตัวผมไหมโอ้ โอ้ยไปแล้วผมขอบคุณครับ